อ่ะทุกคน standby
เออ
ใครอยู่ตรงไหนก็ standby เลย
ครูจะไม่เรียงฉากนะเดี๋ยวครูจะบอกว่าฉากไหนฉากไหนแล้วเรียกออกมาเล่นทีละซีน
เออ ไป standby อ่ะทำฉากเป็นสองฝ้าสิครับทำฉากโซฟาเป็นสองฝ้า อันนั้นไปติดกำแพงก็เดินได้ไหม
ไม่ติดไว้ก่อนไงแล้วค่อยเอาออกมาเพราะบางฉากไม่มีใช้
อ๋อ
บางฉากไม่ได้ standby เฉยๆเพราะว่าเราแยกซ้อมอยู่แล้ว
อันนู้นคือห้องแต่งตัว
อืม
เราต้อง
นี่หน้าร้าน
เอาฉากไหนกันสองห้องแต่งตัว
อ่ะห้องแต่งตัว
รออ่านบทมีใคร
ซอนซอนก็ต้องมาเปิดฝั่งนี้ฉากแรก ใช่ป่ะ
หน้ามืดเลย
ซอนต้องมาฝั่งนี้เพื่อที่จะ เออใช่
หน้ามืด
อะไรเดี๋ยวแขกคนนี้ฉันดูเองหรือเปล่า
ห้องแต่งตัว ใช่ค่ะอ่ะเอ้ยห้องแต่งตัวนี้
ห้องแต่งตัวแม็กนี้ก่อนแม็กนี้
เออแม็กนี้ก่อน
แม็กนี้ทีแม็กนี้ที แม็กนี้ที อ่าพร้อมอ่าเลื่อนเลื่อนมาเลยเลื่อนเลื่อนให้เลื่อนมาให้
เออยังไม่ต้อง acting เต็มนะครับขอดู blocking
ขอดู blocking เร็วๆ
อันนี้ขอเคลียร์ blocking กับบท
อ่าแม็กนี้ที พร้อม เอานี้ด้วยไหม ไม่รู้เอาเปล่า
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
อ่าไม่ต้องเดี๋ยวกูเป็น voice over ให้นะกูจะเป็นเสียงของบ่อยให้ แม็กนี้ทีพร้อมเดี๋ยวพึ่งนะ อ่ามา ห้าสี่สามสองมา เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งขอโทษนะยังไม่ต้องเอาจริงเอาเล่นเร็วๆขอทวนบทกับทวนบล็อก
ได้ครับ
อ่ะ นี้แสดงว่าซีนเนี้ยพอไฟเปิดนี้ต้องนั่งอยู่แล้วนะ
อ๋อ
เออไฟเปิดปุ๊บเธอก็เห็นภาพนี้นั่งอยู่แล้ว
อืมอันนี้นี้อยู่แล้ว นี่ไม่ต้องเดิน
นี่อาจจะมาจากด้านนี้ก็ได้นี้อาจจะมาจากด้านนี้รีบวิ่งมานั่งก็ได้
โอเค
คือพอต้องนั่งแล้วทำเสร็จแล้วไฟเปิดปุ๊บก็ต้องเป็นภาพอย่างนี้ด้วย
นี้ต้องเป็นแบบเออเปิดมาเห็นนี้เลย
เออ โอเคห้าสี่สามสองมา run block เร็วๆคุยเร็วๆขอบท
นี้
อ้าวแม็ก
ดอกไม้ที่นี้ชอบครับ
เร็วๆเลย
ขอบคุณมากนะแม็กทำไมวันนี้ดอกไม้มันสีแดงนะจ๊ะวันก่อนสีขาววันนี้สีชมพูวันนี้ก็เลยเป็นสีแดงใช่ไหม
ก็ สีแดงหมายถึง ความรักเขามีไว้ให้มอบให้กับคนที่เป็นที่รัก
แต่นี้ชอบสีขาวมากกว่านะเพราะสีขาวมันหมายถึงความรักที่เพื่อนมีให้กัน
เอาบล็อกเอาบล็อกเร็วๆเร็วๆรีบเดิน
พี่
พิธี
พี่ที
พิธีมา
บ่อยพูด
เออนี่ครับเชิญด้านนี้เลยครับดาวเด่นเราอยู่ห้องนี้ครับ
ผมแม่แม็กอยู่ในฉากตรงนี้เลยครับแม็กอยู่ข้างหลัง
ถูก
ทีต้องมามาถึงระดับหนึ่งก่อนนะแล้วค่อยอย่างเงี้ย
พี่ทีมา
เออ
งั้นมันจะลบความหมาย
ขอขอเขาเดินใหม่
มาแทนที่เขาเลยเออ
บ่อยก็แบบเหมือนไล่ไล่แบบ
เชิญครับเชิญครับมาด้านนี้เลยครับมาด้านนี้เดี๋ยวเราอยู่ห้องนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แม็กอยู่ตรงกลางเลย
คุณสวยมากเลยครับคืนนี้
เออ
ผมคงนอนไม่หลับเพราะเสียงเพลงคุณก็อยู่ในใจของผม นี่ดอกไม้ครับ
เออ
จับมืออย่าลืม อุ้ย
เออคือ
เอ่ออะไรนะ
ดอกไม้
กี่ดอกบอกไปกี่ดอกเอากี่ดอก
เดี๋ยวนะ
อวดอวดอะอวด
อวดอวดทำไมล่ะคะ
พูดว่าอะไรนะครับเดี๋ยว อ๋อ
สามน้อยไปหรอ
ทำไมเลยครับตอนนั้นผมมันน้อยไปเลยครับงั้นผมจะไม่พูดอีกเพราะเป็นพันดอกก็ได้ที่คุณต้องการ
ขอบคุณในความปรารถนาดีของคุณนะคะดอกไม้คุณสวยมากเลยขอบคุณสำหรับดอกไม้ค่ะเออเราไปคุยกันด้านนอกเถอะค่ะ
เฮ้ยจำเลย
เออ
ไปเร็วๆเร็วๆแม่ขอบล็อกเร็ว
จับได้
ดีขึ้น
สักวันหนึ่งหวังว่าเธอคงจะรับดอกไม้นี้นะนี่
โอเคผ่านจบซีนต่อไปห้องแต่งตัวขอห้องแต่งตัวอย่างเดียวก่อนนะ
เตรียม blocking แล้วนะ blocking เมื่อกี้เลยนะ
มีใครมีห้องแต่งตัวอีก
ที่ เดี๋ยวที่อาจจะมีเพิ่มกับบ่อย
แอนกับนี้ค่ะ
ครับเดี๋ยวเติมให้
มาแอร์ตอนนี้มา
คือคือเปิดมานี้นั่งอยู่โอเค
เด็ก
นิดนึง
ๆอ่า อ่าไปยี่ม่วงมาด้วย
ไปไหนซีแอนกับแอน
แอนกับนี้
แอนกับนี้
โอเคพร้อมเอาบล็อกเร็วนะห้าสี่สามสองมา แอนอย่าลืมจังหวะคอสนะมันมีเออ
ที่ฉันไม่เลือกจะคุยกับเธอ
จะคุยอะไรอีกอะในเมื่อเธอก็แย่งทุกอย่างจากฉันหมดแล้วนี่
ฉันไม่เคยคิดจะแย่งอะไรไปจากเธอเลยนะ จะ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 เปิดตะปูจะปืดเจยืน
อ่ะ
พูดสมมติพูดไง
พูดไปเลยขอทวนบทด้วยไม่ได้ทวนบทด้วย
ทวนบท
ฉันไม่เคยคิดจะแย่งอะไรไปจากเธอเลยนะ
มีอีกไหมเหรอ
เออฉัน
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แอนเข้ามาตั้งแต่ต้นเลยไม่ได้เอา
ก็ทีก็คอยตามตื้อเอง
พอพอบทครบแต่ว่าพูดเร็วอะครับ
ใหม่ไม่ได้เอาใหม่
นี่ฉันไม่เรื่องจะคุยกับเธอจะคุยอะไรอีกอะในเมื่อเธอก็แย่งทุกอย่างจากฉันหมดแล้วนี่
ฉันไม่เคยคิดจะแย่งอะไรไปจากเธอเลยนะ
อืม
ทีเขาไม่ยุ่งกับฉันเอง
ใช่สิเธอก็พูดได้นี่ก็เธอชนะแล้วนี่
ฉันไม่เคยคิดจะแย่งอะไรไปจากเธอเลยนะฉัน
ถ้าเธอไม่เชื่อ
เออ ถ้าเธอไม่เชื่อฉันเธออาจจะต้องเสียใจตลอดชีวิต เพราะว่าผู้ชายที่เขารักเธอเขากำลังจะไปจากที่นี่แล้ว
เออ
แต่ถ้าเธอเออ
คิดเอาดูนะ
คิดดูนะผู้ชายที่เขาหวังแต่ร่างกายเธอกับผู้ชายที่รักเธออย่าง ยอมตายเพื่อเธอเธอจะเลือกใคร
พร้อมจะยอมตาย แอนยังจำไม่ได้นะ
ฉันได้ครูแต่มันเร็วไง
อืม
จบ
ไป
เออแล้วหนูก็ยืนอยู่แบบนี้
แอนจบในฉากรอไฟดับแล้วค่อยเดินนะไฟดับปุ๊บเขาไปไฟดับแล้วเดินเออ
ไปไหน
คิวต่อไปห้องแต่งตัวมีใครห้องแต่งตัวอีก ทีซานี้มีเปล่า
นี่ค่ะฉาก เอ้ย
ห้องต่อห้องฝั่งนี้ก่อน
คือเปิดมาหนูต้องนัวแล้วโอเค
ใช่ไหมครับ อืม
มาต้องเจอใจคำก่อนใช่ไหม
อ่าใช่
แต่ว่าทีนี้อยู่ด้านขวา ฝั่งนี้
อยู่อยู่ในห้องหนึ่งตัว
ห้องตัวแต่ว่าตามตาม
อันคัด
blocking จะอยู่ด้านขวา
ด้านด้านนี้ใช่ป่ะ
คือคือ คือมองจากด้านหน้ามันจะอยู่ด้านนู้นเนี่ย เพราะว่าแม็กแม็กจะเดินมาจากด้านนี้แคนวอลอยู่ด้านนี้มันจะอยู่
ก่อนนะ พี่ต้องกดหนูลงทางไหนวะ
โอเคครับ
ทางนี้แหละ
ครูจอ
อยู่ด้านนี้
ถ้าถ้ามันถ้าแบบมันอยู่ฝั่งนี้ใช่ป่ะคือตอนนั้นเราซ้อมฝั่งนี้ใช่ป่ะคราวนี้นี้ต้องนอนลงฝั่งนี้หรือนี้ต้องนอนลงฝั่งนี้
ใช่ใช่ ฝั่งนี้ดีกว่า
ฝั่งนี้ใช่ป่ะ
เออ
อ๋อโอเค ผมก็ต้องเล่นด้านนี้แทน
แม็กย้ายมาฝั่งนี้นะ
โอ้สับกัน
งั้นก็แม็กต้องเดินแคทวอล์กด้านนู้นนะเอาเปิดตัวด้านนู้นได้ครับ
แม็กจะเปิดตรงนี้
ห้าสี่สามสองขอเร็ว
เร็ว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 
อย่าค่ะเดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเขาจะไม่ดี
นิดนึงนะไม่เจอกันนานพี่คิดถึง
ยังไม่เบรกเหรอคะ
ไม่เบื่อหรอกจ้ะไม่เจอหน้าวันเดียวพี่ก็แทบจะขาดใจแล้ว
แม็กมาเร็วแม็ก ถ้าแม็กไม่มาเขาก็
มาเห็น
จริงๆจริงๆแล้วฉากนี้คือมันเริ่มจากแม็กเจอแจซอนก่อนใช่ไหมครับแล้ว
ใช่ถูก ถูกต้อง
แต่แม็กแต่แม็กแม็กจะเจอน้องตรงไหนอะครับถ้าอย่างนั้นคือแม็กเปิดตัวด้านหน้า
ก็ต้องเจอจากด้านนี้ต้องเจอจากนี้ถูกจริง
แม็กต้องเจอจากทางเดิน
ไม่ระหว่างทางเดินตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ไปไม่ถึง ต้องเจอตรงนี้ ไม่มันเหมือนเดินอ้อมแม็กดูคิวมันเป็นอย่างนี้นะ มันเหมือนเดินอ้อมนิดนึงก็คือแม็กกับคุณแจซอนอาจจะเล่นกันฝั่งนี้คุณแจซอนมาดูด้วย อยู่ฝั่งนี้ให้แม็ก มาแม็กคุณแจซอนอยู่ฝั่งนี้นี้กับที เขาจะอยู่ฝั่งนี้ถูกไหมแม็กคุณแจซอนเจอกันตรงนี้คุยกันคุยกันเสร็จแม็กไม่เดินไปอย่างนี้เลยแม็กเหมือนเดินเหมือนจะอ้อมไปหาเขาอย่างเงี้ยอ่าเพราะฉะนั้นแม็กเดินเสร็จแม็กก็มาอย่างนี้ปึ๊บเราจะอ้อมเหมือนทำท่าเหมือนจะเปิดประตูเข้าไป จะเอ๋ถูกไหมซอนพูดเสร็จ
หายไป
นู่นนี่นั่น
ค่ะ
เข้าไปเหมือนออกมางี้แล้วก็เข้าอย่างนี้แต่ฝั่งซอนมาแค่นี้เอง
ค่ะ
เออแม็กไป แค่นี้อยู่ตรงนี้
ได้ครับ
แม็กก็มาเจอ
แล้วตอนตอนฉากนี้หนูหนูหนูยังต้องยืนอยู่ข้างบนเวทีหรือว่าลง
ไม่ต้องหนูมาหนูพูดจบ
ลงเลยใช่ไหมคะ หนูก็ลงได้เลย
หนูพูดจบจนประโยคท้ายที่พูดว่าเดี๋ยวก็รู้
แม็กอาจจะกระตือรือร้นแบบวิ่ง
อ๋อแล้วหนูก็ถอย
ใช่พอพูดจบ
วิ่ง
หนูก็ถอยเพื่อให้พี่แม็
แล้วไป
ไปแล้วค่อยมาช็อปแถว
กเด่น อ่าเพราะพี่แม็กก็ต้องมา
อ๋อ
เก็ตไหม
อยู่ไกลมาก
ค่ะ
คือเนี่ยมีสองก้อนมีก้อนนี้กับก้อนนี้
ผมอยู่ด้านนี้ใช่ไหมฮะผมอยู่ด้านนี้
ไฟจะสลับกันครับ
อ่าที่อยู่ด้านนี้ถูกต้อง กระดุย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 อันนี้อย่าเพิ่งเล่นไฟยังมืดอยู่รอซีนก้อนนี้เล่นจบก่อน ก้อนนี้เล่นจบพอสองซอนพูดว่าเดี๋ยวก็รู้ว่าจะเจออะไร ระหว่างทางเดิน ปึ๊บ พอแม็กเดินมาถึงตรงนี้กำลังจะเปิดไฟตรงนี้เปิดขึ้นแสดงว่าแม็กจะต้องเห็นตั้งแต่ตอนที่ เขางงงงงงงตั้งแต่แรกแล้วโอเคป่ะ
ไม่ตรงนี้มีประตูแม็กจะเห็นต่อเมื่อมาถึงประตู
ประตูมันจะขึ้นมาตรงกลางเวทีเลยครับ
เออ
ครับ
ถูกเปิดเข้าไป เห็นเลยนะโอเคอ่ะขออีกทีไป standby
คุณแจซอนเจอพี่ตรงนี้ เพราะงั้นเริ่มต้นมาเหมือนกับว่าแม็กแม็กก็ standby ยืนเลยแล้วคุณแจซอน
อันนี้คือไฟมืดอยู่
หน้ามืด
เข้ามาใช่ไหม
ใช่
พี่หน้ามืดเหรอ
มืดเร็วหน่อย
เออถ้างั้นขอ
หน้ามืดเหมือนกัน
โอเค
อ่า ขอก้อนนี้ก็ได้
ผม standby ไว้ก่อน
ขอก้อนนี้ยาวแล้วแม็กก็ออกมาแล้วก็จะได้เห็น
มาสมมติว่าไม่มีโซฟานี่นะเล่นกันปกติมา